ถ้าหากชื่นชอบเราหรืออยากจะช่วยสนับสนุนเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเลี้ยงน้ำ Level ไฟนะครับ หรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ Level ไฟได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ย ก็ช่วยเรานะครับกดไลค์คลิปได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในไลฟ์เรามากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Level ไฟ Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mega Monster เนาะ เราจะมารีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Cresselia นั่นเองนะครับ หน้าตาของ Cresselia ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง Cresselia เนี่ยก็จะเป็น Pokemon ประเภทสาย support นะครับ เน้นการสร้างโล่แล้วก็การ heal เป็นหลักเนาะ เรื่องของการทำ damage เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวละครของ Cresselia กันหน่อยดีกว่าว่าจะมีรายละเอียด skill เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เรามาเริ่มกันที่ passive skill ของ Luna Aura กันก่อนเลยนะครับ อ่ะ passive ของ Cresselia เนี่ยก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งแบบแรกก็จะเป็นในช่วงของ turn เลขคี่นะครับอ่าใน turn เลขคี่เนี่ยก็จะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม turn ถ้าใครนับ turn ไม่ถูกนะครับ ก็ดูในการต่อสู้ได้เนาะ มันจะมีธงกำกับอยู่นะครับ ธงกำกับก็คือการจะวนรอบ turn แต่ละรอบเนาะ ก็จะวนเลขคู่เลขคี่กันไป ก็นับหนึ่ง turn สอง turn เนาะ turn ที่หนึ่งคือเลขคี่นะครับ turn ที่สองคือเลขคู่ แล้วก็ turn ที่สามคือเลขคี่นับไปอย่างนี้เนาะ อ่ะ turn เลขคี่นะครับจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด buff ไม่สามารถอ่าลบล้างได้นะครับ เพิ่ม defense สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เพิ่มอยู่กับเลเวลของตัวละครด้วยเนาะ ทั้งป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทเลย และถ้าหากถึง turn เลขคู่เนี่ยก็จะทำให้ตัว Cresselia เนี่ย heal แรงขึ้นอีก สี่สิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เป็นตามเลเวลเหมือนกันนะครับ เออ ก็ประมาณนี้เลยละกัน และนอกจากนี้เองเนี่ยยังลบล้างสถานะหลับไหลให้กับพรรคพวกภายในทีมด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่ติดสถานะหลับไหลอยู่ ท่าไม้ตายของ Cresselia นะครับจะทำให้ Pokemon หนึ่งตัวในทีมเราที่มี เอช พี ต่ำที่สุดภายในทีมเข้าสู่สถานะหลับไหลพร้อมทั้ง heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมคนนั้นนะครับผมสถานะหลับไหลเนี่ยจะไม่สามารถ disable ได้นะครับพร้อมทั้งลบล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังทำให้ได้รับโล่สูงสุดเท่ากับ Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะครับ สถานะหลับเนี่ยจะอยู่เป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับสกิลนี้เนาะก็ถือว่าช่วยให้เพื่อนเนี่ยรอดพ้นจากความตายได้ค่อนข้างดีมาก เพราะเท่าที่ลองใช้มาก็คือ heal แบบเต็มหลอดเลย แล้วก็สร้างโล่ให้อีก นะครับ สร้างโล่ได้ค่อนข้างเยอะแทบจะไม่ตายเลยก็ว่าได้นะสำหรับสกิลนี้ นอกจากว่าจะเจอคนที่แบบตี one hit kill สองหลอดได้นะครับผมเออก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะ ถัดมาในเรื่องของสกิล Moonlight นะครับผมสกิลนี้นะครับจะทำให้ตัวละครแถวหน้าเนี่ยเข้าสู่สถานะหลับนะครับพร้อมกับสร้างโล่ให้กับตัวละคร แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวละครด้วยส่วนหนึ่ง และหลังจากตัวละครตื่นจากการหลับแล้วเนี่ยจะทำให้ได้รับความโกรธ สี่ร้อย หน่วยนะครับเป็นเวลา หนึ่ง รอบ และไม่ได้รับ damage เป็นเวลา หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนสกิลหนึ่งนะครับ Moon Shadow เนาะก็จะมี สอง แบบด้วยกันสถานะ Full Moon ก็คือเลขคี่นะครับสถานะ New Moon ก็คือเลขคู่เนาะ เมื่อเข้าสู่สถานะเลขคี่นะครับ หาก Cresselia ใช้สกิลนี้โจมตีจะทำให้ Pokemon สอง ตัวที่มี เอช พี สูงสุดภายในทีม ได้รับ buff ที่จะลดความเสียหายให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบด้วยกัน แต่ถ้าหากอยู่ในช่วงเลขคู่นะครับ จะทำให้ Pokemon ที่มี เอช พี ต่ำสุด หนึ่ง ตัวนะครับ ฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ของ Cresselia เนาะ จากสกิลทั้งหมดนะครับจะทำให้เห็นว่า Cresselia เนี่ยเป็นตัวที่แบบ full support แบบจริง ๆ เลยนะครับ แทบจะไม่มีสกิลโจมตีเลย ยกเว้นสกิลหนึ่งที่สร้าง damage แล้วก็ buff ให้กับเพื่อนนิดหน่อยเนาะส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสกิล buff ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานของ Cresselia กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ จบรอบแรกไปจะเห็นได้ว่า Cresselia เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่คอยที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีมากไม่ว่าจะเป็นการสร้างโล่ที่มีโล่มหาศาลมากพร้อมกับการ heal ที่อาจจะ heal ได้ไม่แรงมาก แต่ถ้า ulti นี่ก็คือ heal ทีเต็มหลอดเลยนะครับก็ถือว่าช่วยได้ดีมาก แล้วก็ถ้าหากใครสังเกตแล้วเนี่ยก็จะเห็น Cresselia แปลงร่างเป็นสองร่างเนาะก็จะเป็นร่างธรรมดานะครับเป็นสีธรรมดาก็คือช่วงที่อยู่ใน turn เลขคี่นะครับส่วนตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น turn เลขคู่เนาะเผื่อว่าใครยังงงๆอยู่เดี๋ยวยังไงเราก็ไปลองดูอีกสักทีมหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง แบบว่าเลี้ยงเลือดได้ดีมากเลยนะครับ พร้อมทั้ง skill ที่สองที่แบบสร้างโล่ให้เพื่อน ถ้าเพื่อนโดนโจมตีก็มีโอกาสที่แบบอ่าอีกฝ่ายที่โจมตีติดหลับด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างปั่นป่วนได้ดีมากๆ พร้อมทั้ง support ได้ดีมากเลยเนาะ มาพูดถึงภาพรวมของตัวละคร Cresselia กันหน่อยละกันนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า Cresselia เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็น support ที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่ผมพอจะหาได้เนาะ ถ้าไม่นับรวมตัวระดับ S บวกนะครับ ก็จะเป็นในตัวที่เป็นระดับ S ทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะอยู่ใน tier S บวกเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัว support ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ หวังว่าหลายๆคนก็คงจะได้มาจากการกิจกรรมใช้เพชรนะครับ ก็คงจะได้มาเกือบทุกคนแหละ ถ้าใครใช้เพชรในช่วงที่ลูเกียมาให้เปิดตู้กาชาเนาะ ก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้หาไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่หาค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ เป็นตัวนึงที่ดีมากด้วย ถ้าหากใครถูกใจคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กับ Level ไฟว์ ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้คลิปนี้เนี่ยมีคนเห็นมากขึ้นด้วยนะครับ ผมก็ถือว่าได้ช่วยผมไปอีกทางนึงเนาะ ยังไงคลิปต่อไปจะเป็นตัวละครตัวอะไรอีกเนี่ยก็ไว้ติดตามกันต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม